รอบสอง
สงสัยต้องไปดูดคลิปมันแล้วเอามาตัดใส่เพลงเล่นซะเลย
ดูคิว เฮีย
ดูดคลิป
คือติดปัญหาแค่ถ้าไม่ขี้นะผมรอดอะไรเลยวิ่งขี้ไงโอ้
เข้า turn จั่วเพอไม่พอยังได้โอเวอร์อีกต่างหาก
เฮ้ยมันเก่งเลยค่ะในคนเรานั่นแหละครับผมนี่โอเวอร์แบบโอ้จั่วเพอจั่วโอเวอร์อะไรนี่แบบซึม นั่นแหละครับ โอ้ยขาผมไม่สุดเลยผมมันต้องมีไอ้น้องคนนั้นเว้ยแต่เขาก็เชื่อไม่ต่างกันไอ้น้องเกรดสองที่จับยัดอะพี่ผมเอาแบบทิกมูลยัดแม่งเลย
ใช่
แบบไปหาเอาใหม่เลย แต่พี่ชุบแป๊บเดียวยังไงพี่ชุบได้สองใบอยู่แล้วเธอต่อเธอน่ะ
ใช่แล้ว
ผมว่าตัดเสร็จเขาน่าจะคุ้มกว่าอีก
ตัดเซฟเป็นไงนะตัดทำไม นี่ก็ต้องเซฟ
มัน5,000เองพี่เสร็จบอดเลยผมแบบ
เซฟกดโล่
ให้ไปหาใหม่เลย
อยากได้เกรดหนึ่งเซฟได้นะ
กินหนึ่งเสร็จได้
ใช่แต่พี่ถอดไปหมดละ
มันที่เต็มแล้วไม่ใช่พี่
ใช่ที่เต็ม ยกเว้นแต่จะลดทิกมูลเหลือ3แต่มันลดไม่ได้
ไม่ได้พี่จิกมุน
ลดอาวุธได้นะลดดาบเอาดาบออกให้หมดเลยแล้วใส่นั่น2ใบได้แต่ว่าปัญหาจะมาก็คือแม่งไม่มีอาวุธแปลง
ผมว่าปืนก็เอาออกก็ได้พี่ปืนมันใช้ยากผมว่า
ก็ใส่รวมๆแล้วให้มันได้กัน8ใบ
เข้าใจพี่เพราะว่าติดเน้นข้างซ้ายไปเลยก็ดีกว่าพี่เพราะยังไงโล่เราหาได้เนาะยังไงเน้นโล่อยู่แล้วไม่น่าจะเล่นดาบ
ใช่ รอขวานก่อนรอขวาน
ขวานซิงอ่ะผม
รอขวาน
มากันแล้วก่อน
เอาเลย
ซิไม่หวังไง
แต่เลย
พี่สักหนึ่งเลยผมจะเป็นคุณ
นี่ อุ้ย
อุ้ยมันหนึ่งเปล่าพี่
อุ้ยอุ้ยมันหนึ่งจริงด้วยอุ้ย
อุ้ย สั่งได้ผมปลุกอาคม
เอ็งปลุกอาคมอะไรมาเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยมือ
อุ้ย อุ้ย
คิดหนักว่ะ มันไม่ควรอยู่ด้วยกันด้วยซ้ำสองวะ
ตอนนี้จะทำคอมโบฟาร์มือแล้ว
แยกก่อนผมมีเขามีฝ่ามือแปลว่าแน่นอนมีน้องกินหนึ่งวนแน่นอนครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็หอกขั้นต่ำหนึ่งใบแต่ถ้าเขามีมากกว่านั้นคือมีสอง
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
เดี๋ยวเขา spoil มือขนาดนั้นจริงๆ
เราก็แค่พูดความจริง
เพราะว่าหอกมันต้องวนต้องสองใบขั้นต่ำ
ใช่
เราจะได้วนแบบติดเสร็จแล้วก็ติดดาบติดกันหนึ่งต่อจะได้ไปครับดูก่อน
ชอบ
เจ้าหนึ่ง
ไม่จั่ว
โอ้ผมจัวแล้วทำใจพี่ที่เกสาไปแล้วผ่านเลย
ขอตัวเอิญ จั่วไพ่
ก็คิดยากอยู่ดีนั่น
ทิ้งทิกบุญ เจอทุกรอบจริง
พี่เก่งไงโอ้พี่เปิดครึ่งกองเนี่ย น่าจะไม่ถึงครึ่งกองประมาณ 70% โอ้ยดาบด้วย
แล้วหยิบดาบหยิบดาบ
โอ้ยเขามีโล่โอ้โห
ก็ต้องยิงแดมก่อนไงช่วยไม่ได้
อยาก ยิงเดียมก่อนพี่สรรหาวิธีเล่นใหม่ๆผมชอบพี่เลย
เรื่องปกติ เริ่มหลังก็แบบเขาก็กันกันอยู่แล้ว
ยิงเดมก็ไม่ได้แย่พี่บัตรยังไงก็เหลือ
เริ่มหลัง โอ้โ
พี่จั่วคมผมรู้
ห
เอ้ยเขาแห่
มือไอ้8,000
แน่นอนผมต้องตกทิกปอย
ไม่ตกเลย
โอ้ตาจิว
8,000
ปอย
เช็คเตอร์ไดรคีแวนพลังซ้าย
ไอ้เหี้ยดักแล้วดอไว้จุดหนึ่งสักฮิวได้พาแวน
แย่แล้วมันยืน 28,000
ก็แต่จัวก็แค่หวังตกทิกเท่านั้นทิ้งดอไป
ตกไม่คุ้มเลยตกทั้งดอตกทั้งฮิว
ผมตกขยันพี่ขยันแห่ผมก็ขยันตีพี่
ตกที่โกงจังเลย
เอ้ยมันต้องแห่สุดผมเห็นระยะพี่แล้วแบบไม่ได้มันแบบ มันไส้ส่วนตัวเลย
เดี๋ยวตีข้างเลย
<laughs> มือหนึ่งใส่ข้างนี้เห็นฟูวัตไม่ได้พี่มันสวยไป
เฮ้ย <laughs> เข้าเลย
18ไปพี่ สกิล3ยัดก่อนดึงไรเช็คคีนี่เผานี่พี่
เออขี้พลังแวน ไม่มี
อุ้ยชาร์จหนึ่งคมไปอุ้ยชาร์จกินหนึ่งอ่ะ23ไปทักทายหน่อย
เอ้ย 15,000
ผ่านเลยไอ้สกิลนี้ผมเกณฑ์ผ่าน
เข้าเทิร์นจั่ว
บังคับแล้วบวก5,000แล้วอย่าลืมกดเทคยัดมัน
ทิ้งโล่ ไลท์
อ่ะหยิบโล่ใหม่
โล่ขึ้นมือ
โอ้ มีหลากหลายจัดตอนนี้เขา
มีหลากหลายตอนนี้ โจมตีที่แวนการ์ด10,000
มันหมื่นเดียวเองอ่ะต้องการ15,000
ไม่มี
อี
อาผ่านเธอเลยนี่ตีไม่เข้า
ไม่เข้ามาโชว์ตัวนี้ลูกจนหนึ่งครับ ทิ้ง อยู่กันไม่น่าจะอยู่กันคีเขา แต่ก็ชาร์จครับสกิลอีชาร์จกัน2จุดหนึ่ง
มันอาจจะกันอยู่นะ
อีกเปล่าอีกเปล่า
จริงหน่วยปลามันก็38แล้วตีครั้งแรก48เอง
โอ้ยผมมีท่าอยู่โปรเทคแวนบ้านหนึ่ง ชาร์จ2ใบเกตหนึ่ง โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยจอหนึ่งโอ้ยคุ้มกี่โมงไอ้เหี้ย
โอ้ย คุ้มเลย
ผู้แข่งหนึ่งแบบต้นมึงเก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก
ไอ้เหี้ยแวนวอตเหรออุ้ย
เยี่ยมมากน้อง
แวนวอตมีน่าสนอยู่อ่ะผมคออันนี้บ้านหนึ่ง คอแวนวอตมา
แสดงว่าเจ้าไม่มีตัวทำเวฟสินะ
เฮ้ย พี่พูดนี้ผมคอตรงนี้เลย
อ้าว
บวก5,000 5,000มันก่อนแล้วก็แวนวอตชาร์จอีกหนึ่งชาร์จเกตสอง
เฮ้ย
คิวบวก5,000โอ้แม่งปัดปัดเลียนมือเลยมันไม่มีลุกแล้วอย่ามาพี่พูดว่าผมไม่มีใช่ไหมพี่ เอ้ยแต่กูกดได้เปล่าวะ2 3เอ้ยกดได้มีโซ3โอ้ตั้งหลายใบงานเอ้ย3อ๋อ3มียัดแล้ว
สายบิยัดอยู่
ก็คือ โซเสร็จยัดใหม่โอเค
ใช่
มีความมากเรื่องครับหมื่นไปเลยครับไปจะเฟสหมื่นไปเลยครับ
ไหน หมื่นอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วขอ5 บาทพี่
เอ้ยไม่อยากให้เลยอ่ะ
พี่ตกทิ้งนี่คือจบอะพี่มันต่อให้พี่ตกทิ้งมันก็เราก็เหลือหนึ่งอะพี่
ไม่อยากให้เลยอ่ะให้กันแหละ
โอเคนี่พี่ก็ไปหาไปแวนเตียบสกิลโซก่อน3 2 1 0แล้วก็สกิลตัวนี้เอาเกรด3ยัดโซใหม่ วนจากบนเพอเดินหน้า
นี่
<laughs> อันนี้เห็นลุกไม่เห็นลุกดิเห็นสวัสดิ์สี่ลุกก่อนอันนี้ที่21ทับไซแวนกูเข่งแล้วหนึ่ง
เอ้ยไม่ป้องกัน
ทูไดเช็คฮิวฮิวได้
ยังจะหิวอีก
แล้วฮิวแวน ฮิวนี้เผาข้างนี้กันข้างนี้เบา
อ่ะ โอเค
ก็เช็คเกตหนึ่งหนึ่งทำเอ็ด
จะมาเช็คขี้พลัง
พาวกลับมาเหลือหนึ่งกับ 11,000 11,000เราควร
หนึ่งหมื่นกันหนึ่ง
mark แล้วมี <laughs> ไม่เป็นไร mark ไว้ก่อนเพราะว่ายังไงผมก็ลบผ่านแล้ว อันนี้ทักทายกับพี่20,000 van ครับขอ10,000เดียวเท่านั้น
10,000เอาไป
มีการเวฟอีกโหแบบตั้งใจแบบกันฐานะก็เรา
ให้เยอะให้เยอะนี่รักเลยนี่รัก
สกิลรีไทาย
เฮ้ยสี่แดมแล้วแย่แล้ว
ยกหนีก่อนผ่านครับ
เฮ้ยกลับมานี่
<laughs> ผมจะวนเพอไงผมแบบมีวนเพออยู่
ไล บับสกา
นี่
โอ้ตอนนี้เริ่มรู้สึกไม่อยากให้แดมซะแล้ว
อยากติดอาวุธป่าอุ้ยโห
ติดอาวุธเลยติด
เชียเขามี
ความ
ครับ จว
จั่ว
ชัดปากชัดเป้า
ชาร์จก่อน
ชัดคม <laughs> ชัดคมดิ
ยอดสุดยอด
เนี่ยคนเราเก่งไงพี่ชาร์จคม
มา ทริกมูน หงายแดมหน่อยเล่นออเดอร์อีกรอบหนึ่ง เอาไงดีอะตอนนี้
พี่คิดหนักจังหวะนี้
ใช่คิดหนักอยู่
โอ้แต่บอทผมแถวหน้านี่คือไม่เหลือแน่นอนผมเตรียมมาแล้ว
แต่เอ๊ะ ความไม่ดีสิ
โอเคหวังฮิวโหมีหวังฮิว
เอ้ยหวังฮิวมันก็ต้องหวังฮิวแหละ
คนเราหวังฮิว
โอ้ไม่มีบอร์ดเลยอ่ะแย่แล้ว
มันแย่ขนาดเลยเหรอพี่ชาย
ใช่
ติดใหม่ติดใหม่
ติดใหม่ ติ
ติดอาวุธ
ดดีแทน
จวหนึ่ง
จั่วโจชุบหน่อย ไม่ใช่โจชุบ
<laughs> สภาพ
สองโซ
ไปแล้วลูกตูมหวังเคลียร์
ไปเลย แล้วก็จบตีแค่นี้แหละ
โอ้ยตีเท่านี้ต้องปล่อยไม่มีเดม
โอเวอร์ทิกเกอร์
ไม่มีหรอก
ขี้พลัง
คีสองลูกผมไม่ตายหรอก
ฟอน
แต่สามคีก็หนักอยู่ดี ดอเอาไว้ด้วยตัวหนึ่ง
เฮ้ย ไอ้นี่มันตกเก่งด้วยผ่านเลย
<laughs> น่าจะหมดแล้วแหละดอขยันตกว่าเดี๋ยวขึ้นมือลูกตัวหนึ่งอุ้ยเจออะไรไม่รู้อ่ะจะสไลด์ไป ตัวหนึ่ง เอ้ยแต่พี่ไม่มีบอร์ดหรออุ้ยเสียใจว่ะ
ใช่แล้วไม่มีบอร์ด
ผมเกือบเล่นไปนี้อะพี่
ดูได้นะเนี่ยทิกมุน ดูได้นะ
<laughs> เดินไม่คุ้มเลยตอนนี้พี่ใบเดียวเบลอเอาสองไปทัก ไม่น่าจะมีเผื่อนะเก็บมาหน้าเลย เฮ้ยจากว่านี้มันต้องปิดเป่าวะ คอไป
เฮ้ย
ชาร์จหนึ่งชาร์จเกียร์สองเอ็นบูซ่า คุยกันได้บวก5,000 5,000เดี๋ยวเวลากดเทคไว้แล้วบัตหนึ่งครับชาร์จสองไป คี เกียร์สี่โหเก่งอีกแล้วโจหนึ่ง
เฮ้ย
บวกเป็น 15,000ครับสองคนนี้
เฮ้ยไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะ
นะผมทักทายไปสองคนนี้แบบ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้นะอย่างนี้
<laughs> แรงเลยพี่บอกเลย
เฮ้ยแรงเลย
มันแรงเหลือเกิน
ยาวแรงสิ
ผมอยากทักทายแบบแรงหรือเบาๆก่อนดี
เอาเบาก่อน
<laughs> ผมมีหลายช้อยพี่ผมทักทายเบาก่อนพี่บอกหมื่นไป30,000ครับ
20,000 33
อันนี้ผมบูทเลยอย่าให้พี่การเล่นเลย
เฮ้ย
<laughs> อันนี้บอกหมื่นเป็น 53,000พี่
53,000อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โห 63,000
โอ้ยการเบื่อการแบบขาดมือแค่เดียวเดียวโอ้โหอะไรเนี่ยเอาไว้เตรียมโซบาเกตต่างกันครับ เกตสี่เหรอเกตสี่ก็ได้เอ้ยเกตศูนย์สักใบดีกว่าปะเอ้ยเกตหนึ่งก็น่าเก็บเกตหนึ่งเก็บไว้เอาเกต0 4 2ขาดหนึ่ง
เอาออกหนึ่ง
โอ้ยเกตเกือบครบเลยเด็กโซเอาตอนนี้อะพี่
โอเค
แล้วก็ skill เอาเกตสี่ยัดมาใหม่ชุบ แล้วก็ skill สองตัวนี้บัตสองเลยลูก ตอนนี้ผมตีที่31ไซแวน2ขี้
ป้องกันด้วยเพอร์เฟกต์การ์ด
เฮ้ยพีจี ชุดได้เช็คขี้
ยังจะขี้อีก
มันได้คีย์อ่ะมันอยากได้พาวนี้แต่มันไม่ใช่คลีด้วยซ้ำให้คีย์ดีกว่าเอ๊ะพาวเหรอ ใครสนมันต้องให้ค่าคีย์ดิมันจะผิดแล้ว
เอ้ยไอ้น้องนี่ไม่ถูก
เช็คคีย์
เฮ้ย
เดี๋ยวเบิกเอ๊ะหมดแล้วคีย์ผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเบิกโอ้ไปแล้วการมือผมเอาเบิกคีย์แบบสำรองมา
เฮ้ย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 
ผมแบบทักทายบอกก่อนพี่อ่ะเอาข้างนี้เอ้ยผมเหมือนแปลกๆ <laughs> แค่ว่าก่อนอันนี้ดีที่42,000กี้พี่ข้างนี้ 63
แล้วข้างนี้ล่ะ 63
เพิ่มมา10,000ไงพี่ตอนนี้หักค่าหลักก็หมด10,000ได้ดึงทิก
แป๊บนึงนะ
เอาเลยกดดันที่จังหวะนี้ เนี่ยมันเป็นจิตวิทยาผมแบบให้พี่ตี5เดมพี่ไม่ยอมขึ้นเลย <laughs> อะไรเนี่ยตอนนี้พี่เหลือ1
ก็ต้องกัน
30,000
ตกทิกด้วยอย่าลืม
ตกทิก
เอ้ยไม่ตกดีกว่า
เอ้ยไม่ตกพี่ยืน4อยู่
30,000แล้วกดไอ้นี่ เป็น40,000กับ1
เก่งไปอ่ะสองกี้ตกไป
เฮ้ย
พี่จีไปว่ะ
เดี๋ยวไปเช็ค
ยา
อ้อตาย
โอเค รอบนี้ผมได้มุ้ยโอ้เก่งเลยครับ
ว่าเอ๋ย
พี่ผม
ไอ ตอนจั่วหอใบที่2จั่ว
ลั่นเลยบอกทำพี่เลย
เราไม่มีบอร์ดเราเช็คโมแต่ว่าเราไม่มีบอร์ด
โอ้ยถ้าผมมีบอร์ดนี่พี่ผมแบบ
ใช
ให้น้องคนนี้ทักทายพี่สักหน่อยนี้
่ จะจั่วแบบตอนที่แบบว่าแบบจั่วหาบอร์ดตัวชุบบอร์ดอะไรอย่างงี้
เข้าใจพี่
ไอ้5,000ที่ไม่อยากให้แบบเมื่อกี้ขึ้น5เดือนไปเลยก็ได้เนี่ย
ผมแบบผมยังไงพี่โม้สีกี้ผมไม่ตายแล้ว
ถ้ายังไงมันจะจั่วโอเวอร์ขึ้นมือกันแล้วก็แบบปล่อยมันไหลตกแดมไปเลยดีกว่า
รับเลย คอยกับ